สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
สั่งซื้อแหนมสันคอหมูและแหนมเนื้อ Dry Age เฮียตีได้แล้ว ในงานครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปและครัวคุณต๋อยยกทัพ หรือที่ร้านอพาร์ตมิลเพชรเกษม หกสิบเก้า แยก สอง โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม ห้า เก้า หก หรือ ไลน์ แอท ที อี อี โอ เค แหนมสันคอหมู
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของเทศกาลกินเจค่ะ ดังนั้นวันนี้นกจะมาแนะนำร้านอาหารเจ ที่ทานแล้วได้ประโยชน์หลายอย่าง แก่ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งเรื่องของความเมตตา และรวมถึงสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เพราะที่ร้านนี้คือร้านอาหารฟิวชั่น ระหว่างอาหารเจและอาหารคลีน ร้านนี้เลยค่ะ ร้านบ้านยายขวัญ ร้านบ้านยายขวัญตั้งอยู่ที่ปากซอยบางศรีเมือง ยี่สิบห้า ถนนบางศรีเมือง จังหวัดนนทบุรี คุณตี้เจ้าของร้านนะคะ เล่าถึงที่มาของการเปิดร้านว่า มาจากคุณแม่ที่ทานอาหารเจมาร่วม สามสิบ ปี บวกกับแฟนของคุณตี้ที่ชอบทานอาหารคลีน จึงได้เปิดร้านนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากจะแชร์ถึงร้านอาหารเจในแบบที่ไม่จำเจ ในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นแป้ง หรือว่ามีน้ำมันเยอะๆ จึงได้นำมาปรับกับการทำอาหารคลีน ทำให้อาหารเจที่รสชาติไม่มันและดีต่อสุขภาพค่ะ สำหรับเมนูที่แนะนำก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงเจ เขียวหวานผัดแห้งเจ ปลาผัดพริกเจ ไก่คั่วสมุนไพร เป็นเมนูที่ฟิวชั่นระหว่างอาหารเจกับอาหารคลีนอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบของทางร้านเลือกใช้ก็คือ plant based ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย และเครื่องปรุงอื่นๆ ก็เป็นเครื่องปรุงที่ทางร้านเลือกมาแล้วว่าล้วนดีต่อสุขภาพ และที่สำคัญคือทางร้านไม่ได้ใช้น้ำมันในการประกอบอาหาร ทำให้ได้รสชาติที่เหมือนอาหารปกติที่ไม่ใช่อาหารเจ ไม่มัน ไม่แป้ง ทานได้ทุกวันนะคะ แม้แต่คนที่ไม่ทานเจ ก็ทานได้แน่นอนค่ะ หากว่าใครอยู่ย่านบางศรีเมืองนนทบุรี ก็อย่าลืมแวะมาทานร้านอร่อยๆ ร้านบ้านยายขวัญ ปากซอยบางศรีเมือง ยี่สิบห้า เปิดบริการทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ สามารถสั่งได้ทาง Delivery หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด สอง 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 หรือว่าแอดไลน์ได้ที่ แอท เค ไอ เอ็น เจ สำหรับอาหารเจ และ แอท วาย เอ ไอ เค ดับเบิลยู เอ เอ็น สำหรับอาหารคลีนนะคะ นึกถึงอาหารเจเพื่อสุขภาพ ต้องนึกถึงร้านนี้เลยค่ะ บ้านยายขวัญ รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm.